สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม เอ เค เอ เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะคว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กับ AOT อ่ะ วันนี้ผมมาอัพคลิปนอกรอบนะครับผม เพราะว่า ผมเห็น อ่า pattern อ่าของแท่งเทียนเนี่ยในการกลับตัวของ AOT แต่ก่อนอื่นเลยอ่ะผมถอยกราฟออกมาไกลก็จะเห็นว่า วันนี้เนี่ยวันพุธนะครับผมที่สิบเอ็ดเนี่ย AOT เนี่ยเขาทำโลใหม่ เราถอยกราฟออกมาเราก็จะเห็นได้ว่า ตรงนี้เลยนะครับผม เนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีนัยยะนะครับผม อ่ะเดี๋ยวยกตัวนี้ลงมา เนี่ย หนึ่งครั้งสองครั้งอ่ะหนึ่งครั้งสองครั้งนะ สามครั้ง แล้วก็ ตรงนี้สี่ครั้ง อ่า เห็นนะ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็น กรอบสะสมราคาของเขาเบื้องต้นนะ อ่า เดี๋ยวมีอะไรอีกเยอะเลยนะครับ อี พี นี้เดี๋ยว ดูงบการเงินเขาด้วยนะครับแบบคร่าวๆนะครับผมเนาะแล้วก็ดู ว่า AOT เนี่ยมี การนำหุ้นเนี่ยไปจำนำหรือเปล่าอ่าไปวาง ค้ำประกันในบัญชี Margin หรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวเรามาเช็คด้วยนะครับอ่ะ กลางออกมาก็จะเห็นกรอบสะสมราคาของเขาแหละ ตรงนี้ นะครับ ทำไมผมถึงค่อนข้างที่จะอ้าว มั่นใจว่า AOT นะครับ พี่เขา มีโอกาส ที่จะไม่ทำโลใหม่นะครับอ่ะซูมเข้ามา ซูมเข้ามา ลงมาแบบ small wave นะ อ่ะ A B C นะครับเด้งขึ้นไป X A B C นะครับ อืม นะครับ ยังเป็นแบบ double อยู่ยังไม่ใช่ triple นะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ทำ triple นะอืม ซูมเข้ามาครับ ซูมเข้ามา อ่า อยากให้เพื่อนๆดู แท่งเทียนคู่นี้ นะครับ แท่งสีแดงก่อนหน้าแล้วก็แท่งสีเขียวข้างหลัง ก็คือแท่งวันนี้นะครับผม ตรงนี้เขาเรียกว่า bullish engulfing นะครับผมนะ เดี๋ยวใส่กล่อง คำพูดไป อ่า นี่คือ bullish engulfing นะครับ ลักษณะของเขาก็คือ แท่งข้างหลังเนี่ยนะครับผมนะ จะกลืนกินแท่งข้างหน้าเนี่ยทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับผม เมื่อเช้านะครับผม AOT ทำโลใหม่นะครับ แล้วก็มีการไล่ซื้อกลับคืน อ่า แท่งเทียนที่แสดงลักษณะของการกลับตัวเนี่ย ก็จะมี hammer ใช่ไหม แล้วก็ bullish engulfing เนี่ย เป็นอีก pattern หนึ่งของแท่งเทียนนะครับผม ที่บ่งบอกถึงสัญญาณกลับตัวนะครับ ผมเห็นแท่งเทียนนี้ผมต้องมาทำคลิปพิเศษเลยนะครับผมนะ โอ้โห นะครับ อ่ะ แล้ว setindex ตอนเช้าเนี่ย ติดลบใช่ไหม แล้วก็ตอนบ่ายไล่ขึ้นนะครับผมนะ ดูดูดิว่าเขาบวกเท่าไหร่ บวกมา สิบ จุด นะครับ จากที่ติดลบนะ บวกมา สิบ จุด อ่า <laughs> เออ เอาสิ นะครับ อ่ะ กลับมาที่ AOT นะครับ AOT พอผมเห็น pattern นี้ เฮ้ย มันมีแรงซื้อนะเพื่อนๆ มันมีแรงซื้อนะครับผม จนเกิดอ่า pattern นี้ขึ้นมาของแท่งเทียนนะครับ คือ bullish engulfing นะครับ แล้วนะครับ แล้วยังไม่พอนะครับผม ยังไม่พอ ยังยัง เห็น high ของเขาไหม high เนี่ยของเขา ทำ low แต่ นะครับ อ่า เดี๋ยว แต่ อาร์ เอส ไอ ยก low แม้ว่า indicator เนี่ยจะจับสัญญาณยังไม่ได้ แต่ต้องบอกเลยว่าดูจากสายตาตรงนี้แล้ว นี่คือ สัญญาณของ bullish divergence แท่งเทียนมาแล้วนะหนึ่งสัญญาณ สอง อาร์ เอส ไอ ทำ bullish divergence นะครับผม แล้วถ้า small x wave ของเขาเนี่ยมาจบแบบ triple ก็คือ flat x flat เนี่ย นี่จบ pattern นะ AOT นะครับผมสันนิษฐานนะ สันนิษฐานนะ แต่ถ้าเกิดเขาทำ low ใหม่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่เปอร์เซ็นต์ที่เขาจะรับได้แล้วเนี่ย เขาจะไม่ทำ low ใหม่แล้วเนี่ย มันค่อนข้างที่จะสูงนะครับผม เพราะว่าอะไร เนี่ย เขาทำ bullish engulfing แล้วนะครับผม อืม นะ ผมอยากให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่าจะยกตัวอย่างให้ดู อ่ะ เนี่ย ยู เอส ดอลลาร์กับ อ่ะ ไม่ใช่ละ ยู เอส ดอลลาร์กับไทยบาท อ่า นะครับ เดี๋ยวผมจะหาแท่ง อ่า bullish engulfing ให้ดู อ่า เดี๋ยวนะ อยู่ไหนนะ อ่า เนี่ย ซูมเข้ามา อันนี้คือ ยู เอส ดี เทียบกับเงินบาทนะ เพื่อนๆ ผมยกตัวอย่างให้ดู เห็นแท่งนี้ไหม เนี่ย แท่งข้างหลังเนี่ย จะกลืนกินทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับผม นี่คือ bullish engulfing พอเกิดสัญญาณแท่งเทียนนี้เสร็จปุ๊บ ดูสิฮะ ราคาไปไหม ไปเลยนะ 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 นะครับ เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะมีนัยยะนะครับ กลับมาที่ AOT นะครับผม อืม นะครับ เพราะฉะนั้นแท่งนี้ สวยงามเหลือเกินนะครับสำหรับ AOT นะครับ โอกาสดีมากนะครับผมในการกลับตัวนะครับ สวยนะ มันน่าเบสจริงๆ มันน่าเบสจริงๆนะครับผม แต่ผมไม่ได้ชี้นำนะ เอา เอาตรงๆเลยผมไม่ได้ชี้นำนะครับ ผมไม่แชร์ไอเดียเฉยๆนะเพื่อนๆ เออ โอเค เดี๋ยวเรามาดูงบการเงินของเขานะครับผม เรามาอยู่ที่ผลประกอบการสำคัญของเขาก่อน
อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมก็มีหนังสือมาแนะนำนะครับผมอ่าเล่มที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นหนังสือที่ผมอ่านจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับกราฟ pattern การนับคลื่น Elliott Wave Small X Wave Large X Wave ที่ผมเปิดกราฟแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆบ่อยๆหรือแม้จะเป็นหนังสือที่เอาไว้ดูพื้นฐานสำหรับหุ้นตัวไหนพื้นฐานดี พื้นฐานไม่ดี ดู ดี อี ยังไง ดูงบกระแสเงินสดยังไง Price Book Value แบบไหนมันดีไม่ดีนะครับผมนะการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนในความรู้นะครับผมอ่ะลิงก์ด้านล่างเนื้อหาผมแปะลิงก์ทิ้งไว้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเลือกอ่านกันได้นะครับ
คือเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าปีหกสี่เนี่ย รายได้รวมคือแท่งสีน้ำเงินนะกำไรสุทธิคือแท่งสีส้มนะครับ ปีหกสี่เนี่ยนะครับผมรายได้รวมเนี่ยน้อย กำไรสุทธิก็ติดลบ ปีหกห้าขยับขึ้นมานะครับผม แต่กำไรสุทธิก็ยังติดลบ รายได้รวมปีหกหกเนี่ย ก็พีคขึ้นมาปีหกหกเนี่ย AOT เริ่มมีกำไรนะครับ ปีหกเจ็ด เขาก็กำไรนะเพื่อนๆ เห็นไหม เนี่ย รายได้รวมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท กำไรสุทธิอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท มันเป็นกราฟแนวขึ้นเลย อ่ะคือมันคือมันแบบ sideway up เลยนะ นะครับผม เขากำไรนะ มันอยู่ที่ เอ่อ sentiment นะครับผมคือเขากังวลเรื่องกับค่าเช่าของ อ่า King Power ใช่ไหม นั่นแหละ แค่นั้นเลยนะครับผมเออ นะ แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้มันคลี่คลายนะผมมองว่า AOT เนี่ย มันมีโอกาสนะครับไม่ต้องเชื่อผมนะอันนี้ผมมาพูดแล้วก็มาแชร์ไอเดียเฉยๆนะครับ พี อี ของเขาเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสองแปด นะครับอืม มันแพงยังไงอ่าเปรียบเทียบคล้ายๆกับเราเอาเงินสี่บาทยี่สิบแปดตังค์เนี่ยไปแลกกับเงินบาท อืมนั่นแหละมันแพงแบบนั้นแหละนะครับผมอ่า แต่ AOT เขาก็ประมาณนี้แหละนะครับเพื่อนๆอ่า พี อี อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดเท่าก็คือยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดปีคืนทุนเกือบเกือบยี่สิบแปดปีคืนทุน อัตรากำไรปันผลอยู่ที่ สองจุดศูนย์สี่ ปันผลก็ไม่ได้เด่นอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับผมแต่พูดถึงว่าถ้าสมมุติว่าเขากลับตัวนะ เออส่วนต่างราคามันได้เปรียบนะครับ อ่ะมาดูที่งบการเงินดินะครับผม เนี่ย เห็นไหม ปีหกสี่ ปีหกห้าดูปีหกหกแล้วก็ดูปีหกเจ็ด รายได้รวมของเขาเนี่ยมันพีคขึ้นมาอย่างที่เราดูแท่งเมื่อสักครู่นั่นแหละนะครับผมนะแต่ว่ากำไรสุทธิเนี่ยอ่ะอย่างที่เราดูแท่ง แท่งแท่งกราฟเมื่อสักครู่อ่ะปีหกสี่ติดลบปีหกห้าติดลบปีหกหกบวกแต่ปีหกเจ็ดเนี่ย จาก แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านเนี่ยนะครับผมจากปีหกหกเนี่ยปีหกเจ็ดเขาบวกตั้ง หนึ่งหมื่นเก้าพัน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท อืม นั่นแหละนะครับ ไตรมาสแรกเนี่ย ปาไปแล้ว ห้าพันสามร้อยสี่สิบสี่ ล้าน อันนี้คือกำไร สุทธินะ เออ เรามาดูที่งบกระแสเงินสดของเขา ปีหกเจ็ดเนี่ยนะครับผม ดูสิ ตั้ง สี่หมื่น กว่าล้าน สี่หมื่นหนึ่งพัน กว่าล้าน เงินสดสุทธิจากการลงทุนก็อาจจะมีลงทุนเพิ่มนะครับ มันเลย ติดลบขึ้นมา เงินสดสุทธิจากการจัดหาเงิน คือเนี่ยปีหกหกเนี่ย สามพัน กว่าติดลบ ปีหกเจ็ดเนี่ย ลบ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่า นั่นมันชัดเจนเลยว่า เขา ไม่ได้พึ่งสถาบันการเงินแล้วกันนะครับผม คือมันติดลบอย่างเงี้ย คือมันดีนะ อืม คือ คือ คือมันดีนะเพื่อนๆ ถ้ามันเป็นบวกอ่ะ นั่นมันแปลว่า อ่ะ คุณออกหุ้นกู้ใช่ไหม คุณไป อ่า ยืมมาจากสถาบันการเงินหรือเปล่า อ่ะ ถ้ามันเป็นบวก ถ้ามันติดลบนี่คือโอเค นะครับ นะ มันคือโอเคนะ สำหรับ AOT ผมชอบนะ ผมเข้ามาดูตรงนี้แล้วผมชอบมากนะครับผม สำหรับ AOT เนี่ย อ่ะ ทีนี้ เรามาดูกันว่า AOT เนี่ยนะครับผม อันนี้คือ อ่า มี มีการนำหุ้นเนี่ยไปวางประกันในบัญชี Margin หรือเปล่า เอาง่ายๆคือเอาหุ้นไปตึงหรือเปล่า นั่นเองนะครับผม อ่ะ อันนี้คือ อ่า สรุปรายงานหลักทรัพย์ที่วางเป็นประกัน การชำระหนี้ในบัญชี Margin เนี่ยประจำเดือน มกรานะครับผม อืม เดือนกุมภายังไม่ออกนะครับ อ่ะ มันออกเดือนมกราก่อนนะครับ อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู AOT นะครับ เรามา search เลย AOT นะครับ AOT นะครับ อยู่อันดับที่ สามร้อยสี่สิบห้า หุ้นที่เขาวางไปนำ เอา เอาไปวางประกันในบัญชี Margin เนี่ย อยู่ที่ สิบหกล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านหุ้นนะครับ สำหรับ AOT อืม แต่นะครับ แต่มาเทียบกับ ปริมาณหลักทรัพย์ที่เขาจำหน่ายได้ทั้งหมดของบริษัทเขาเนี่ย มันคิดเป็นแค่ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ แทบไม่มีนัยยะอะไรเลย นะครับผม แทบไม่มีนัยยะอะไรเลยนะ เพราะฉะนั้น AOT เนี่ย ถามว่าเสี่ยงโดน force sell ไหม คำตอบก็คือไม่ อืม ถ้าเรียงเป็นอันดับเนี่ย อยู่ที่อันดับที่ สามร้อยสี่สิบห้า อ่ะ ยกตัวอย่างนะครับผม ไอตัวที่น่าเสียวๆเนี่ยนะครับผม อ่ะ อย่างเช่น ที เอส จี เนี่ยนะครับผม หลักทรัพย์ที่ไปวางประกันเนี่ย เอ่ออยู่ที่ สองพัน ห้าร้อย ห้าสิบเก้า ล้านหุ้น นะครับ อืม แต่เมื่อมาเทียบกับ จำนวนหลักทรัพย์ที่จำหน่ายได้แล้วทั้งหมดของบริษัทเขาเนี่ย มันคิดเป็น สี่สิบสี่จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเยอะไหมเยอะ อันตรายแล้วด้วยอ่ะอันนี้คือยกตัวอย่างให้เห็นนะครับ อืม แล้วอย่าง AOT เนี่ย มันไม่ได้น่ากังวลนะครับ สิบหกล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านหุ้นนะครับสำหรับ AOT อืม นะครับ ชิวๆ ต้องบอกอย่างนี้ ต้องบอกว่าชิวๆ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่กราฟ เพราะฉะนั้น AOT มัน มันน่าสนใจอ่ะ มันน่าสนใจแล้วอ่ะ เพื่อนๆ ผมเห็นแท่งเทียนนี้คือแบบ เฮ้ย มันต้องทำคลิปนะ มันต้องทำคลิปจริงๆ อ่ะ ถ้าสมมุติพรุ่งนี้เปิดมาเนี่ยนะครับผม เขา sideway ออกข้าง เขาอาจจะไม่ทำ high ใหม่ แต่เขา sideway ออกข้าง ก็ให้เพื่อนๆเข้าใจได้ว่าเนี่ยกรอบสีฟ้าเนี่ยกรอบล่างอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ กรอบบนอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ เนี่ย อันนี้คือแนวสะสมราคาของเขา ถ้าเขา sideway ออกข้างก็ไม่ได้แปลกอะไร แต่ อย่าทำ low ใหม่แค่นั้นเอง นะครับ อืม ถ้าเพื่อนๆแบบ อยาก bet นะ ผมบอกเลยว่ามาตั้งขาดทุนอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับผมนะ เราก็จะมาหาแนวต้านนะครับ แนวต้านเดี๋ยวตี retracement ถ้าเขาไม่ทำ low ใหม่นะครับ ถ้าเขาไม่ทำ low ใหม่ อ่า ยังไงซะ ต่อให้เขาจะทำ เอ่อ small x wave อีกกลุ่มหนึ่งนะครับผม ทำ small x wave แบบ triple ยังไงซะ พี่เขาเนี่ยก็ต้องมาหา หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของเส้นฟิโบ ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ นะครับ อืม นะ ถ้าไม่ผ่านก็ขึ้นมาทำ X นะครับ ถ้ามันผ่านก็กลับตัวเลยนะครับ นั่นหมายความว่าอะไร เราเห็นกรอบในการ เล่นสั้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น เราสามารถเข้าได้ตรงนี้เลยนะครับผม นะ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด เอ้ย สี่ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า สี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ อ่า เดี๋ยวแถวนี้ เดี๋ยวนะ อ่า สี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็มาตัดขาดทุนอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ อ่ะ เราก็จะขาดทุน ถ้าสมมุติว่ามันผิดทาง เราก็จะขาดทุนอยู่ประมาณ เก้าจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเราก็เห็น target ของเรานะครับผม ก็คือ เนี่ย ห้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ นะครับ ก็พื้นที่ในการ take profit ของเราเนี่ย พื้นที่ในการทำกำไรของเราอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มันเป็นไปได้นะครับ อืม มันเป็นไปได้ ผมไม่ได้ชี้นำนะ ย้ำอีกทีนึงนะ ผมไม่ได้ชี้นำนะ อ่า ไม่ได้ชี้นำเลยนะครับผม อันนี้ผมมาแชร์ไอเดียเฉยๆนะครับ สวยงามจริงๆ สวยงามนะครับ อ่า ถ้าสมมุติเขาจะทำ small x wave ต่อ อย่างน้อยๆเขาก็ต้องขึ้นมาทำคลื่น x ใช่ไหมเนี่ย ขึ้นมาทำคลื่น x แล้วค่อยมาลง ลงต่อ A B C เนี่ย ยังไงก็ทำ ยังไงก็ขึ้นมาทำคลื่น x ก่อน เพราะฉะนั้น target ของเราเนี่ยมองไว้แถวนี้นะครับ ก็คือ ห้าสิบสี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ สวยงาม นี่คือแผนเทรดสำหรับ AOT คือมันน่าเบส มัน มันน่าสนใจนะครับผม ผมก็เลยเอามาแชร์ ย้ำนะ เอามาแชร์นะ ไม่ได้มาชี้นำนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆใช้วิจารณญาณนะครับผมในการตัดสินใจแล้วกันนะครับผม อืม แผนนี้ถ้าขาดทุนขาดทุนอยู่ที่ เก้าจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้ามันเป็นไปอย่างที่เรามองไว้ เราจะมีพื้นที่ในการ take profit อยู่ประมาณ สามจุดสาม เอ่อ สามสิบเอ็ดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เหลือวันพฤหัสวันศุกร์นะครับผม ถ้าเกิดเขาทำโลใหม่เราก็ขาดทุน เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันน่าเบ็ดนะครับ ไม่ได้ชี้นำนะ ไม่ได้ชี้นำ จริงๆ มาแชร์จริงๆนะครับ โอเค สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ผมไม่ได้ชี้นำหรือแนะนำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม ก็ขอความกรุณากราบวิงวอนช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวีดัส สวัสดีครับ